เย็นนี้ข้าวผัดหมูเหมือนเดิมนะลูก
ของโปรดผมเลยแม่
อ้ำอร่อยใช่ไหม กินจนหน้าเป็นข้าวผัดเลยเหรอ ทำไงดีออกไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ๊ยทำไมอยู่ดีหัวเรากลายเป็นถ้วยรามยอนอะบ้าจริง
เราเพิ่งกินข้าวผัดแม่แค่16 ปีเองมันจะไม่เบื่อได้ยังไง
อีดูเฮโย
กินไม่ไหวแล้วแม่
หรือเราจะทำให้เกาหลีเสื่อมเสียซอฟต์พาวเวอร์อะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
Emergency ขนาดนี้คงต้องเปิด
ミッションスタート
คุณแม่คะ เอานี่ไปเปิดไลน์
ลายละ
เปิดไลน์
ลายละ
ก็เปิดไลน์แล้วไงคะคุณแม่
หน้าท้องฉันก็ลายนะ อ่ะหรือจะเปิด
หนูหมายถึงว่าเปิดหอยลายปุ้มปุ้ย แล้วเอาไปโรยใส่ข้าวให้ลูกคุณแม่กินไงคะ
อันไหนเปิดสิ
อยากเพิ่มรสชาติให้มื้ออาหารก็เปิดเลย
อย่าบอกนะ
เปิดไลน์เพิ่มรสชาติให้กับทุกเมนูอาหาร เปิดไลน์เอาไปท็อปปิ้งกับทุกมื้อให้ไม่น่าเบื่อ รู้จะเปิดไลน์เพิ่ม combo ความอร่อยให้กับทุกเมนู
อุ้ยรู้งี้เทกินตั้งนานแล้ว อร่อยด้วยง่ายด้วย เอ้ยปังไม่ไหว
ไม่ต้องเบื่ออีกต่อไป แค่มีหอยลายปุ้มปุ้ยติดไว้เพิ่มรสชาติให้อาหาร
ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้คุณแม่รู้ไงคะ ว่าปุ้มปุ้ยเป็นของที่ควรมีติดบ้านค่ะ
ติดบ้าน โอ้ยแม่มึงติดบ้านค่ะ
ปุ้มปุ้ย เพิ่มรสชาติ อร่อย ก็เปิดไลน์